เลยอะค่ะ ว่าแล้วรีบไปดีกว่าค่ะ มีนัดทานข้าวกับแฟนหกโมงเย็นเจอพายุโมโหหิวแน่งานนี้โอ้ยความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณใหม่ New X The Next Peak ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
แลคตาซอยงาดำ เข้ม ประโยคทุกคำ หอมงาดำอร่อย